ดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะครับ ตัวหัวข้อตัว Django หรือว่า Django นะครับ ในการทำ เพื่อที่จะสร้างทำเป็นบอท IQOption นะครับ เพื่อรันบนเว็บ ในวันนี้จะมาสอนเซตในเรื่องของการ setting นะครับ เพื่อให้มันใช้งานร่วมกับตัว HTML ได้นะครับ เราจะได้เขียนเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเรียนรู้กันก่อนนะครับอ่ะง่ายๆนะครับ ไม่ยากตัวนี้ก็อันดับแรกนะก็มีคู่มือในเว็บไซต์นะครับ ในหัวข้อคอร์ส มีให้ดูอยู่นะครับ ในเรื่องของการเซตนะพวกนี้นะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวเปิดตัว Anaconda ขึ้นมานะฮะ ใช้เป็นตัว Anaconda ปุ๊บ เดี๋ยวผมเซตกัน setting ออกเป็น console console ขนาดสัก 36 แล้วกัน โอเค จะได้มองเห็นกันนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัว desktop นะ desktop หาไฟล์ที่อยู่บนหน้า desktop แล้วก็ copy path มานะครับ copy path มาเอาไว้ desktop ปุ๊บ cd แล้วก็ desktop มา โอเค เสร็จแล้วก็ django django นะครับขีด admin นะครับ แล้วก็ start start นะครับ start project นะครับ แล้วก็ชื่อโปรเจกต์นะครับที่เราต้องการที่จะตั้งนะครับ ก็เอาเป็นDG แล้วกัน DG DGIQ แล้วกันนะฮะ โอเค enter ไปนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมานะครับโฟลเดอร์ของตัวที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็เปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ด้านในนี้นะครับ DJIQ นะครับ แล้วก็เปิดตัว URLs ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาตอนนี้เราก็จะมาอยู่ด้านในโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์เดี๋ยวผมเข้าอยู่ทั้งโฟลเดอร์เลยดีกว่า คลิกขวา Open Form นะครับ <coughs> มาอยู่ทั้งโฟลเดอร์เลย โอเค แล้วก็เปิดตัว URLs ขึ้นมานะครับ โอเค ทีนี้ก็รันนะครับ เดี๋ยวเราจะมารันกันนะ มาทดสอบว่า โอเค ตอนนี้เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันสามารถทำงานได้หรือไม่นะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรามาโหลดก่อน เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว test กันเลยนะครับ ก็เปิด terminal ขึ้นมานะครับ ในนี้ก็พิมพ์ไปว่า Python นะครับ manage.py นะครับ แล้วก็ run server enter ไปนะครับ ก็จะขึ้นให้เรากดลิงก์นะครับ หรือ copy มาวาง ถ้าตรงนี้เป็น true นะฮะก็แสดงว่าทำงานได้ปกติแล้วนะครับ อ่ะ ไปทีนี้ก็หยุดนะฮะ กด Ctrl C นะครับมันก็หยุดทำงาน CLS เพื่อเคลียร์นะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อทำงานแล้วเดี๋ยวเราต้องสร้างไฟล์หนึ่งขึ้นมานะครับเอาไว้เชื่อมต่อกันเอาไว้เราให้เราสร้างฟังก์ชัน ก็ผมจะพิมพ์ไปว่าตั้งชื่อว่าอะไรต้องเป็น view แล้วกันนะ view ปุ๊บ ในนี้นะครับ from นะตัว django shortcut import นะฮะ render ออกมา แล้วก็ from django https http import นะครับ https นะ http response นะครับ as เอาเป็น rp อันนี้คือเป็นศัพท์ย่อนะ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ยาวเวลาเราใช้ฟังก์ชันอันนี้นะครับ อ่ะ def นะครับ def เอาเป็น test กันนะ hi แล้วกัน hi request นะครับ request return rp นะครับ วงเล็บเปิดปิด hi test โอเค แบบนี้แล้วกันนะอันนี้ก็เป็น basic นะที่สอนไป EP แรกนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็มาที่ URLs นะครับเราจะต้อง from อะไร from dgiq นะฮะ import view แบบนี้เข้ามา อันนี้ก็เดี๋ยวลบ admin ออกเลย แล้วก็อันนี้เอาเป็น view hi นะครับ แบบนี้นะเสร็จแล้วก็ terminal นะครับ เช็คดูกันก่อนนะ มีการ return ข้อความออกไปนะครับเพื่อโชว์บนเว็บไซต์นะ แล้วก็มีการ from ตัว dgiq ก็คือชื่อโฟลเดอร์ แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับ ที่เราต้องการก็คือตัว view.py ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็เรียกใช้งานฟังก์ชันที่มัน return ค่าคำว่า hi test ออกมานะครับ ก็จะไปโชว์บนเว็บ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันก่อนนะ ก็ python นะครับ manage.py run server นะครับ request ดูซิ Hi request เป็น .hi เฉย ได้แล้วโอเคลบวงเล็บเปิดปิดออกนะ โอเคเปิดขึ้นมา ปุ๊บเห็นไหมครับตอนนี้ hi test เนี่ยขึ้นมาแล้ว นะครับ hi test ขึ้นมาแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะ ให้มันเชื่อมต่อกับไฟล์ HTML นะครับที่เราสร้างขึ้นเวลาเราทำเว็บไซต์นะครับ มันจะง่ายนะครับตอนนี้มันได้แค่ข้อความปกติเนาะ โอเค ก็ทีนี้ก็มาที่ไฟล์ที่ชื่อว่า setting นะครับดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา ตรงนี้นะครับให้เรา import os เข้ามานะครับ import os แบบนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา จะมี list อยู่นะครับ เป็นตัวนี้die นะครับ ตัวนี้ก็ os นะครับ dot path dot john ในนี้ก็ใส่เป็นอะไรเป็น base นะฮะ base dir นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับตามด้วยชื่อนะฮะชื่อโฟลเดอร์ที่เราจะสร้างขึ้นมาซึ่งในโฟลเดอร์นี้จะเก็บไฟล์ HTML ไว้ให้เรานะครับ ก็มาสร้างเลยนะฮะ ปึ๊บ HTML แบบนี้แหละนะครับ ในนี้ก็วงเล็บ ตัวนี้ทำเป็น string นะ string HTML แบบนี้นะครับหรือชื่อโฟลเดอร์ชื่ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลย โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับก็กลับมาที่ view นะฮะ ที่ view เราจะลอง อ่านไฟล์ดูแต่ก่อนเราจะอ่านเราต้องมีไฟล์ HTML ก่อนนะครับก็จะใช้เป็นตัว Adobe นะครับผมตัว Dream นะ เอามาเขียน นะครับก็เปิดขึ้นมา new เลือกเป็น HTML นะครับ ดับเบิลคลิกก็ได้นะก็จะสร้างไฟล์ HTML ขึ้นมา ในส่วนของ body ในส่วนของ body สร้างแบบพิมพ์ง่ายๆก่อนก็ได้นะพิมพ์ง่ายๆก่อน C E C E N นะฮะ T E R center แล้วก็ slash แบบนี้นะ center ข้างในใส่เป็นตัวหนังสือ hi IQOP option แบบง่ายๆเลยนะ แล้วก็กด Ctrl S เพื่อ save เซฟไปที่อะไรที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ desktop เนาะที่เราจัดเก็บไว้เนาะ ชื่ออะไร dgiq HTML แบบนี้นะ อันนี้ก็เอาเป็น index แล้วกัน index นะครับ เซฟ ปุ๊บ ทีนี้เราก็จะได้ไฟล์ HTML นะครับ อยู่ด้านในโฟลเดอร์ของเรานะครับผม เป็นอันนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็เปิด ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะ ในนี้เราจะเขียนในนี้ก็ได้ หรือจะเขียนในตัว Adobe ก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่า Adobe น่าจะง่ายกว่านะ วงเล็บ เอาให้มันเป็นตัวใหญ่นะ h h4 h4 เอาเป็น h ใหญ่เลยแล้วกัน ก็คือเป็นตัวหนังสือนะ ประมาณมันหัวข้อ โอเค ได้ไหม P ไม่ค่อยถนัดตัว HTML เหมือนกัน แต่ได้อยู่อ่ะ เดี๋ยวเอา font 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 size บวก3โอเค แล้วก็ตัวหนังสือเป็น IQOPTION บวก4เลยแล้วกันตัวใหญ่ๆเอาแบบนี้นะ แล้วก็ center center อ่ะ สับเยอะมาก โอเค โอเค ได้ละ แบบง่ายๆเลยนะ ตัว HTML นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูที่ตัว view นะ ตอนนี้เรารันเนี่ยนะครับ มันก็ยังโชว์เดิมอยู่ เดี๋ยวเราต้องมาปรับตรงนี้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้ตัว response แล้วนะ จะไม่ได้ใช้อันนี้ เราจะใช้เป็นตัว render นะครับ ตัวนี้ที่เรา import มาแรกๆเลยนะครับ render render วงเล็บ แล้วก็ request request ก็คือให้มันเป็น เรียกใช้ไฟล์นะครับ ก็คือ index.html .html แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะได้หน้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ปุ๊บ เห็นไหมครับ ไฟล์ก็เป็นไฟล์ HTML แล้วตอนนี้ ทีนี้เราถ้าเกิดเราต้องการปรับเปลี่ยนเว็บไซต์ให้มันดูง่ายๆ HTML ติดอะไรวะ ไปดูใน ส่วนเราต้องการ เราเล่น HTML ได้ไปเรียนนิดนึงก็น่าจะได้อยู่นะครับไม่น่ายากมากนะครับเปลี่ยนหัวข้อนะ ก็เอาซะว่าเป็น robot web IQ แบบนี้แล้วกันนะ เวลาเราต้องการตกแต่งหน้าเว็บไซต์เนี่ยก็จะง่ายแล้วนะครับ หรือ refresh ดิเห็นไหมครับ เพิ่มรูปเพิ่มตารางนี่นั่น เรามีดีมเราก็จะง่ายหน่อย แล้วก็ทำฟอร์มล็อกอินอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวมีระดับถัดไปเดี๋ยวจะมีการโยนด้วยนะ เราสามารถโยนพวกต่างๆเข้ามาได้อย่างเช่น ตัว bot IQ option ในเรื่องของการรับค่าการส่งค่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะสอนอีกทีหนึ่งใน EP ถัดไป อันนี้ก็เป็นวิธีการ setting นะครับ เพื่อให้เชื่อมต่อกับตัว HTML ได้ สิ่งที่ สำคัญเลยนะครับ หลักๆ เลย อันดับแรกก็จะมีเรื่องของการสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ สร้างตัวโปรเจกต์ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ต้องมีการสร้างไฟล์ view ขึ้นมา 1 ไฟล์หรือไฟล์อะไรก็ได้นะครับที่เอาไว้ส่งออกค่า return ค่าออกไปให้ตัว ที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญใช้งานร่วมกับ HTML ก็คือการกำหนด setting path นะครับ ก็คือตำแหน่งที่จะจัดเก็บไฟล์ตัว HTML ของเรานะครับ ก็คือตัวนี้ เมื่อ setting เสร็จแล้วก็มีการเรียกใช้งานก็คือ request นะครับตัวไฟล์นี้ออกไป ที่เราจะใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันดับถัดไปเดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีหนึ่งในเรื่องของ การโยนข้อมูลต่างๆ ออกไปให้มันพูดคุยกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครติดปัญหาอะไรสอบถามได้เลยนะ ในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ